ลุงพลไปก่อนนะครับ
พี่น้องของเรานะครับ ก็กำลังยกอิฐบล็อกเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ก็ยังดีอยู่อย่างหนึงครับพี่น้องครับหลังจากที่ฝนตกเมื่อคืนนะครับผมตอนเช้ามานะครับท้องฟ้าก็ครึ้มๆครับพี่น้องนะครับ ก็ยังไม่มีแสงแดดที่จะ ลงมาทำความ แสงสว่างหรือว่าความร้อนให้กับเราในการทำงานนะพี่น้องเนาะนะครับ
เอาไปได้ก็ดีมันร้อน
ก็จะเห็นความชุ่มชื้นความอุดมสมบูรณ์ของน้ำนะครับ
รถเหรอลูก
ในช่วงของฤดูฝนนะครับ
ทำให้ควรจะไป
นี่ก็ เรียนพี่น้องด้วยความเคารพนะครับผม ครับในการ บล็อก ก็เอาตามที่สะดวก ก็ นี่ของทำของเรานะครับพี่น้อง สำคัญที่สุดพี่น้อง
ไปหมดแล้วลุง
เวลาฝนตกมาเนี่ยพี่น้อง
สองร้อยก้อน
ก็จะมีความ
อย่านับเลยเด้อ
ชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นไปทั่วเนาะ
ฮะ
นับด้วย
พี่น้องเนาะนะครับผม ยิ่งอยู่ในช่วงนี้นะครับพฤษภาคมนะครับก็เป็นต้นฝนครับพี่น้อง
สองร้อยก้อนก่อน
ฝนจะตกแทบทุกวันนะครับ ในพื้นที่ของวังเยี่ยม
เล่นชวนม้าลายกระต่ายชวนสิงโต แรดชวนฮิปโปมาโยกอิดนำกันแต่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 มีคนมาบ่คนน่ะ
ครับผม
นี่นี่เนาะ
ครับ
โอ้
ท่านบอกลำโพงมานำเลย
บอกถึง บอกถึงน้ำนี่มันหนักเลยเนาะเอาก็ได้สาม
ทอนทอนก็
มันอุ้มน้ำเลยลุง
พี่น้องอิฐบล็อกเนาะพี่น้องเนาะ
อุ้มน้ำอุ้มน้ำ
อิฐบล็อกที่ฝนตกห่ำนะครับตากฝนพี่น้องก็จะมี
มันอมน้ำปูนอ่ะ
น้ำหนักที่โอ้
เนื้อปูน
ครับผมก็จะมีน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นพี่น้องเลย
มันโดนน้ำมันยิ่งทนนะ
นะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรครับ
ง่ายเรื่อย
ก็เป็นการทดสอบ
เออเรื่อยเรื่อย เรื่อยพ่อ
ความแข็งแรงของร่างกายหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็เหมือนเรายกน้ำหนักพี่น้อง
เออนี่เยอะเว้ย
ไม่ธรรมดานะครับพี่น้อง
แล้วเราเล่นเยอะ
นี่แค่จิ๊บจิ๊บปกติก็เอามากกว่านี้อยู่
มาสร้างว่า
แต่ว่ามันหนักครับก็เลยได้เอาเท่านี้ ทำหมดของเรานะครับโอ้ยนะครับ ก็หิ้วไม่ไหวก็อุ้มเอานะพี่น้อง
มาอุ้มเอา
ภาษาอีสานคือโจมเอา
เนี่ย
ประมาณนั้น
เป็นสาวหน้า หมอ
นี่ก็เป็นรายละเอียดของทางคุณลุง
จะ
ยกขึ้นบ่
เอาไปสอดไว้ก่อน หลังปีนี่ จุ่มน้ำแล้วอย่างเงี้ยเราไม่
โอ้ลืมว่าผมนะ ก็ ไปวันที่มา
นั่นแต่ว่าตอนเป็นแบบนี้ต้นแบบนี้ บางทีเราบ้านนะเราปลูกต้นไม้ไม่ใช่ห่อน จะไม่เป็นแบบนี้
เพิ่งปลูกใหม่มาครับคุณลุง
ว่ามันปลูกใหม่มาได้แล้วมันตีสมอรีแล้ว
<laughs> เพิ่งเพิ่งเอามาตอนตอนมางวดก่อนบอกครับคุณลุง
ใจร้อนปลูกต้นไม้
อ๋อ
ต้นไม้ใจเย็นมันทน
ครับผม
ตั้งยอดแบบ
ครับ
ยมชิดบ่
ต้นไหนก็รอดต้นนั้นนะครับเติบโต งอกงามต่อไป
ต้นไม้ใจร้อนอ่ะ
ครับผม
ต่อได้ละ ร้อย
สามสิบหก
สองร้อยน่าจะเต็ม
<laughs>
สองชั้น
สามสิบหก
โอเคนะ
ใจร้อนเจ้าก็ได้ เป็นกรุกกลิก
ครับผม
สี่สิบสอง
พูดได้มาเฮียไปนั่งในการแล้วเนี่ย
จัดจัดจัดพื้นที่ก่อน
มาเฮียไปนั่งเลย
ในรถนะนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเคลียร์พื้นที่ในรถก่อนตอนนั้นนะเดี๋ยวมาเอาเพิ่มเติมนะครับ
เอาพูดก่อนครับ
จัดก่อน
ถูเยี่ยวเรา
สอง
ถูเยี่ยวเอาไว้นู่นไปนู่นเปล่า
อะไรก็เป็น ส่วนคนป้าแตนนะครับ บ้านเพื่อน จาก ไร่ที่นา สวนยางมีมัน มัน เยอะ
แปดห้าสิบ
อ่า เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
โอ้รถเขาก็ได้ให้มันนอก
ครับผม
เข้าได้
โอ้ครับผม
เสียงไม่เสียงไม่เสียงครับแต่ว่าออกมาได้
ครับผมผมก็ว่าอยู่ครับตอนเข้าเข้าได้แต่ว่าตอนออกสงสัยครับ
ตั้งจบเลย บ่ได้แน่นอน
โอ้แต่ แต่มีรถไถอยู่ดิ
บ่ต้องสงสัย แต่บ่ต้องสงสัยคือบ่ได้แน่นอน
มีข้อสงสัยพิเศษเลยครับ
ห้าสิบแล้ว
สั่งกระมังก็ก็ไผ่เอาไป
ร้อยห้าสิบ
นับใหม่
ได้ครับ
นับใหม่
ร้อยห้าสิบใช่ใช่ไหม
อืม
เออเดี๋ยวก็ได้ท้องบอลนี่มันจะผ่าน
แจ๋วพ่อแม่พี่น้องแจ๋วออกกำลังกายได้เศร้า
ทำที่ใครต้องบอกแกเด้อ ทำเดียวเดียวบัตรประชาชนด้วยแล้ว
เราจะขนบล็อกไปที่นั่นสองร้อยก้อนนะคะทุกคน
คุยหน่อยพี่แอนคุยหน่อยคุยหน่อย
หลังจากที่เก็บ
ก็อันนี้มันเป็นบล็อกที่แบบว่ามันโดนฝนใช่ไหมคะมันก็จะ
เจ้าจะมาให้ผม
มีน้ำหนักที่เยอะมากขึ้นนะคะ
แล้ว
แล้วก็มันจะมันมันไม่ค่อยเหมือนแบบที่เป็นบล็อกที่แห้งนะ
คนของเรา
แตกเบิดอ่ะ
คะ ที่โดนน้ำนะคะ มันก็จะมีน้ำหนักนิดนึงนะคะ
เอามาไหม
คือแบบเนี่ยค่ะ หนักมากเลยนะคะ แต่ก่อนแค่ยกแบบแบบสี่ก้อนนี้ยกได้นะ
แรง
แอนยก
ครับผม
ยกแค่สามเองนะคะก็
ครับตามกาลเวลา
โอ้น้ำหนักมันเยอะมากเลยนะคะ มันมันอมน้ำ
ตามกาลเวลาตามการละเมื่อ
มันอมน้ำนะคะ
ครับผม
เอาไปนี่ครับทำนี่นั่นแหละ
ครับผม
เราจะขนไปแค่สองร้อยนะคะ
ถ้าเรายกอย่างนี้ทุกวันนะครับ คิดว่า
ครับรับรับรองเลยว่าคุณต้องไปเช็ค
กำลังกาย โอ้
สี่ห้าหกเจ็ด
สุขภาพแน่
เอา
<laughs> ดูลุงนะคะลุงต้องทำปากเบ๊ะค่ะ
ห้าก้อนเนาะห้าร้อย
ทุกคน เพราะว่ามันหนัก
โอ้
ไม่ก็เป็นพวก
ค่ะเบ๊ะ
หลังสวดอยู่เนาะ
<laughs> นี่ค่ะ ดูนะสองก้อน โอ้
เนี่ยเนาะ
ก็มา
โอ้
ก็มาทั้งหมดอ่ะคนละสองเที่ยวก็หมดละมั้งสองร้อยอ่ะ
สามเจ็ดแล้วนะคะ
มีอะไรก็กูดี
เจ็ดแล้ว
ยังก็กูดี
ครับผมผมก็
กูดียังก็กูดี
รอ ครับผม ก็ พี่น้องก็อยากให้คุณลุงได้ออกกำลังกาย
เจ็ด แปด เก้าสิบ
โอ้ยไม่ต้องห่วงผม
อ่ะ
เพราะว่า
สิบ
ออกกำลังกายแบบนี้ไม่ต้องห่วงผม
ยกนั่นยกนี่นะครับก็ได้ออกกำลังกายนะครับได้คลายเครียดไป
ออกซูเมอร์
ก็ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะคะ กดติดตามนะคะ ช่อง แอน Family นะคะ นะคะ ฝากกดติดตามช่อง แอน Family ด้วยนะคะ ฝากช่องด้วยนะคะ ก็มีจ่าเอ็มด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ
ถ้าบอถ้าบอสองก้อนมันก็บ
มาช่วย
balance กันละอีพวกเอ้ย
ที่แรกคุณลุงว่าจะยกคนเดียวนะครับแต่ด้วยความที่เราก็ มีน้ำจิตน้ำใจครับ ก็เลยมายกด้วย
เอาเอาลงมาเต็มเลยก็ได้พี่ เอามาเต็มแล้วก็จะเอาปูนใส่บน เอาติดเลยติดตรงนู้นติดกระบะ เออ
สิบสี่
นั่นแหละ
ตอนนี้
สี่สิบหก
เพิ่งสี่สิบเองเหรอ
สิบหก
โอ้บ่อยากสีเบา
นับใหม่ลุงนับใหม่
เพิ่งผ่านมาสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม
สิบหก
ยังไม่ห้าสิบเลย อาจจะลุงพันธุ์แปดก็สิบครับลุงพันธุ์
ยังไม่ถึงไหนก็ได้ยินเสียงเฮ้อแล้วพี่น้อง
สาม ห้า
เออ
หกเจ็ดแปด
ของหวานแต่เช้าเลย
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้า สิบห้า
แล้วพี่น้อง
เหมือนไทยบ้านนอกเลย
สิ่งที่เรารอคอยอยู่อย่างหนึ่งพระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วพี่น้อง
อืม ผ่านไป จ่าเอ็มก็นะคะ โอ้โห ไม่มีบูทใส่นะคะ เพราะว่าใส่รองเท้าเตะ
เดี๋ยวแวะซื้อเดี๋ยวแวะซื้อ
จานดาวเทียม
แวะซื้อร้านก่อสร้าง
เออ เดี๋ยวแวะซื้อร้านก่อสร้างลุง
ไม่เดี๋ยวเอ็ม
จะซื้อบูทใหม่ เพราะว่าบูทนี้ก็รั่วค่ะ รั่ว ลงน้ำล้างนั้นไม่ได้ สิบห้า หก
เนี่ยเกือบพูดอ่ะ
สิบหก สิบแปด
จะพามายกบล็อกแกก็ไม่ทำชงกาแฟ
สิบแปด
ร้านก่อสร้าง ประสานงาน
ยี่สิบ ยี่สิบสอง
ครับผม บ่ต้องเป็นห่วงผม
<laughs> ดู ดู เอฟ ซี ดูลุงนะ แขนแล้ว แขน โอ้โห
ถึงถึง
ยี่สิบสอง
นี่ยังไม่ถึงร้อยเหรอ
ไม่ นี่ไง ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง เพราะอันเก่ามันห้าสิบแล้ว ยี่สิบสอง
ไปได้นะ
เอาเอาร้อยก่อนนะมั้งงั้นอ่ะ
ยี่สิบสี่ นับทีละห้าสิบลุง
ไปไปละ
เอาร้อยก่อน
ฮะ จ่าเอ็มบอกว่าใครจ่ายแล้ว ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าแล้ว ก็หมายถึงว่า เจ็ดสิบห้าก้อนแล้ว เจ็ดสิบห้าก้อนแล้วค่ะลุง เจ็ดสิบห้าก้อนแล้ว <laughs> ลุง ลุงบอกว่าต้องเดินอีกหลายรอบ <laughs> กว่าจะถึงสองร้อย
คนละสองร้อยนี่ก็ต้องหิ้วคนละห้าสิบแล้ว
โอ้
ยี่สิบห้าเที่ยว เอ้ยไม่ใช่เลยเออยี่สิบห้าเที่ยวเขาสี่ก้อน เอารถใครมาใส่ปูนอ่ะพี่ เอารถใครมาใส่ปูนอ่ะ
รถผมก็ได้
เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดสิบเก้า
รถผมก็ได้รถลุงพันธุ์ก็ได้
นี่ต้องวิ่งมาอีกรอบเหรอ นั่นน่ะปูนอยู่ในห้องน้ำอ่ะ
รถพี่อัน เอ๊ะกับบุญยังเหลืออยู่
ถึงยัง
แปดสิบ แปดสิบเอ็ด
เขาบอกว่าแพ้เจ้า
แปดสิบสอง
ลงเลยนะพี่แอน
ฮะ
สิบสองนาทีแล้ว
โอเค
ร่วมไหนเขาไม่ได้ต้องการ
ตั้งใหม่เลย